ออกมาเลยคนคนละแสนละแสนละแสนสี่คนนี่สี่แสนเออแต่ว่าค่าค่าสั่งนี่เบิดเบิดไปหาแสนหนูออกผู้เดียวสองแสนว่าซั่น
อืม
เออน้องสาวหล่าเบิดสองแสนเลยบอกว่าซั่นบวกลบคูณหารแล้วก็อยู่ประมาณสี่สี่แสนเก้าหมื่น
กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะเมื่อนี้ตามต่อครับปู่ซำมะนาวครับ เอฟ ซี ครับหลังจากบริมาวางหันเนาะครับเนาะสองสามงวดปู่บอกว่างวดที่แล้ว เอฟ ซี ถือจนในมัถวายโตะหมูแล้วก็พร้อมกับอ่าธรรมาสนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับได้ตั้งเป็นแสนกว่าว่าสันว่าครับ เอฟ ซี ครับได้เงินซื้อของมาถวายปู่เนาะครับเนาะไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแนวทางของปู่สิเป็นตัวใดไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับไปตามแอดไปครับ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ครับการนมัสการครับ
อนุโมทนาเจริญพร
มารอบนี้
ครับผม
เจ้าเจ้าที่มาถวายโต๊ะนี่ได้เท่าไหร่ได้แสนแสนเจ็ดหมื่นกว่าๆหาค่าใช้จ่ายแล้ว
ป๊าดโธ่ถือตัวใดปู่
อืม
รวมถือสองแสนกว่า
อู้
เพิ่นหาค่าใช้จ่ายต้นทุนต้นนั้นต้นนี้แล้วก็เหลืออยู่ประมาณแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท
อืม โอ้โห
ป๊าด
เพิ่นก็เลยไปซื้อโต๊ะ บอกว่าปู่อยากได้โต๊ะ
อืม ครับ โอ้งามเนาะ
ชุดรับแขกไว้สต้อนรับครูบาอาจารย์เพราะว่าเขาเป็นเอ่อ เอ่อไอสำนักงานเลขาตำบล
โอ้
อื
เขาก็เลยต้องมีโต๊ะ
ม
ครับอืม
โอ้เพิ่นถวายโต๊ะเลย
แต่ว่าปูปูดำเพิ่นก็
อืม
ยินดีนำเพิ่นก็เลยให้โชคมา
ครับผม
มื้อนั้นเอาแมวมา
อืม
ถวาย สามโต โยมเพิ่นเอาไปตัวหนึ่งเหลือสอง
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ก็เลยเออเป็นมือเป็นมือฝันดีแล้วก็เป็นมือ มีโชค
ครับ
ก็เลยบอกบอกโยมไปพอดีโยมทาง ไก่เพิ่นมาทำบุญนำมื้อนั้นก็เลยบอกเพิ่น
ครับอืม
บ่อยากได้หยังแล้วหลวงปู่ว่าซั่นอยากได้ได้โชคนั่นแหละก่อนว่าซั่น
โอ้
เอาเอาไปศูนย์สาม
โอ้ตัวเดียวเลยบอกปู
ตัวเดียวเลย
ป๊าด
เออรายเลขสามตัวนะสามตัวอยู่นี่เพิ่นบ่ให้เพิ่นให้สองตัวว่ะ
ครับ
เออคันได้สามตัวนี่มันต้องไปบวกลบคูณหารเอาเด้อปวดหัวว่ะ
ครับ
เออเอาศูนย์สามไปตัวเดียวพอว่ะ
อืมครับผม
เออเขาว่าท่านกันกันจะได้หลายก็ซื้อได้หลายว่ะ
เออ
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 คันซื้อหลายได้หลายแน่นอนว่ะ
ครับ
เออ
อืม ปู่มั่นใจเลยงวดว่างั้น
แม่นเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยไปซื้อเพิ่นก็เลยไปซื้อพอแต่เลขออกห้องตายไว้ไว้มา
โอ
ถือ้เสย
โอ้ยหนูน่าจะซื้อได้หลายกว่านี้ว่าซั่น
โอ้ซื้อไรยังบ่พออีก
เออ
โอ้โห
ได้เท่าไหร่ล่ะได้ รวมรวมทั้งเบิดยอดได้สองแสนสี่ว่าซั่น
โอ
ได้สอง้แสนสี่
ครับ
เออแต่ว่าหาค่าใช้จ่ายหาค่านู่นค่านี่แล้วเหลืออยู่แสนเจ็ดปูว่าซั่น
โอ้ โอ้
เดี๋ยวหนูสิ ไปซื้อโต๊ะที่ปูบอกนะบอกให้ไปซื้อนะมามามาถวายตูปูก่อนว่าซั่น
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าไอ้โต๊ะธรรมะน่ะบ่ทันได้เอามาเพราะว่าเขาเขาเฮ็ดอยู่
อืม
เพราะมันต้องเฮ็ด
โอ้
เออเพอมันกว้างกว้างกว่าโต๊ะซุมนี้
ครับ
เออเพราะมันเป็นธรรมะเนาะธรรมะโต๊ะนั่งจังซี่ล่ะ
งวดนี้ปู่ฝันไปค่ะ
ครับผม
มาเมื่อคืนนี่ฝัน
โอ้
ฝันทุกมื้อก็บ่ฝันเด้เพราะงานมันหลาย
ครับผม อ่า
ค่ะ
มาเมื่อคืนนี่อยู่ๆรู้สึกว่ามันบ่บ่ค่อยดีนะนะอาการบ่ค่อยดีก็เลยฉันยา ฉันยาแก้ปวดบ่เคยฉันดอก
ค่ะ
เมื่อคืนมันรู้สึกเป็นขี้หุ่มๆนึงเลยพวกนี้มันลองฉันยาแก้ปวดรัดกันนะบ่
อืม
อืม
พอแต่ฉันแล้วแล้ว หาววอดวอดเขามีแต่อยากนอนก็อยากนอนบัด ก็เลยนอน นอนก็มา รู้สึก อีกเที่ยก็เกือบแจ้งแล้วล่ะ แต่ก่อนก่อนที่ตื่นฝัน ฝันว่า น้องสาว บ่เคยฝันเห็นน้องสาวจักเที่ยน้องสาวมีสี่คนเนาะ
ครับ
มาเบิดทุกคน
อืม
มาบอกว่าหนู หนูมาหนูสร้างกุฏิไว้แล้วว่าซั่นหนูสร้างกุฏิไว้แล้วสิมานิมนต์หลวง ลุงให้ไป ไอ้เบิ่ง ไปเบิ่งแล้วก็สิถวายพร้อมเลยเพราะว่าสร้างแล้วแล้วว่าซั่น เออ เอาสร้างไว้ไสมันคือหลวงลุงคือบ่เคยเห็น เออ พวกหนูแอบสร้างว่าซั่น ไว้ไว้เสื้อไผ่หลวงลุงว่าซั่น
อืม
ไปฮอดก็คือยังกุฏิหลังนี้ล่ะ สร้างไว้ทรงเดียวกันเป๊ะเลยแต่ว่าหันใหม่
อืม ค่ะ
เออติดแอร์พร้อมเด้บัด
อืม
เออติดแอร์ให้พร้อมเรียบร้อยป๊าดติดฮอดแอร์พุ่นสิก้าวจากห้องบ่ย่านมันร้อนก็เลยว่าจังซี่นะ
อืม
เอ้ย หลวงลุงก็จะปานนั้นหลายว่าซั่นเพิ่นว่า สร้างเบิดหลายปานใดล่ะนางว่าซั่น ห่วยสำหรับหลวงลุงอ้ายผู้เดียวนี่ทุ่มเต็มที่ว่าซั่น ออกมาเลยคนคนละ แสนละแสนละแสนสี่คนนี่สี่แสน เออแต่ว่าค่าค่าสร้างนี่เบิดเบิดไปหาแสนหนูออกผู้เดียวสองแสนว่าซั่น
อืม
เออน้องสาวหล่า เบิดสองแสนเลยบอกว่าซั่นบวกลบคูณหารแล้วก็อยู่ประมาณ สี่สี่แสนเก้าหมื่น เนี่ยสองร้อย เก้าสิบเก้าบาทนี่แหละหลวงลุงว่าซั่น
เท่าใดก็ค่ะปู่สี่
เออสี่แสน
สี่แสนเลยเด้อค่ะ เพิ่นร่วมให้ปู่พร้อม
เออเพิ่นรวมให้พร้อม
อ่าสี่แสน
เอาบิลให้พร้อมเด้เอาบิลให้
อืม
บ่ค่ะ
เบิ่งพร้อม รวมบิลแล้วสี่แสนสองหมื่น ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่งร้อย
อืม
เก้าสิบเก้า
เออนั่นน่ะร่วมร่วมเนี่ยร่วมร่วมบินแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ละเอียดปานนั้นบ่นางก็เลยว่าจังซี่ห่วย
อืม
สำหรับหลวงลุงก็ต้องต้องละเอียดในจักหน่อยแหละว่าซั่น
สี่แสนสองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เออ แม่นอืมเพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยก็เลยไอ้คุยคุยกันไปคุยกันมาละบ้านเฮาอยู่ดีสำบายบ่ว่าซั่นสำบายเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายเบิดทุกคนหลวงลุงว่าซั่นก็มีโชคมีลาภตั้งแต่พัดสร้างกุฏิให้หลวงลุงนี่ก็มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนก็เป็นโชคอยู่ว่าซั่นเอ้าเราเฮาเฮามาสร้างจังซี่มีมีผู้ซอยบ่บ่ออกกันเบิดสี่คนนี่ล่ะบ่บ่มีไผออกซอยกาสิเฮ็ดให้ถวายหลวงลุงผู้เดียวว่าซั่น
ถ้าปู่ตีเป็นตัวไหนครับผม
ก็สิบ่แม่นเพิ่นเล็งมาให้ล่ะบ่
ร้อยเก้าสิบเก้าไงครับ
เออมันมันมันหกตัวพอดีเด้แม่นบ่
หกตัวพอดี
อืม
เออหกตัว
เลยครับรางวัลที่หนึ่ง
รางวัล
ลงตัว
เลยปู่
ที่หนึ่ง
เป๊ะพอดีเลยเด้
รางวัลที่หนึ่งเลยเป๊ะ
เออ
มันแบ่ง
เออ
เลย
ครึ่งก็สิเป็นสี่สองศูนย์กับหนึ่งเก้าเก้าปู
นั่นแหละ แม่นคันนับเป็นตัวเลขก็สิเป็นตัวนี้
อืมสามตัวได้ตัวนี้
อืม
เออ
มันแบ่งครึ่งเนาะ
นั่นแหละคันแบ่งครึ่งมันก็มันก็สิเป็นสามตัวพอดีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ
แต่เก้าปูฝันแม่นเด้
เออก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่เฮาสิไปซื้อได้ว่าซั่น
ค่ะพิจารณาเบิ่ง
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเพิ่นปกติแล้วหลวงปู่นี่บ่เคยฝัน
ครับ
บ่เคยฝันตั้งแต่โอ้ยตั้งแต่โยมพ่อไสวมาพุ่นล่ะบ่เคยฝันจักเที่ย
ครับ ครับ
เออเพราะว่างานมันหลายช่วงนึงหั่น
ครับ
ครับ
จักมันงานหยังเป็นงานหยังก็เลยบ่มีเวลาฝัน <laughs>
อืมไม่ฝันเลยนะปู่เนาะเพิ่งเพิ่งมาฝันนะปู่เนาะ
ใช่ เพิ่งจะมาฝันเมื่อคืนนี้
โอ้
ปานรู้ว่าสิมาเนาะปู่
แม่น
ครับ
โอ้ยก็คือก็คิดอยู่เด้ว่ามื้อเช้านี่โอ้ยเมื่อมาถวายโต๊ะนี่ YouTube บ่มาเนาะคันมี YouTube มาสิให้สิให้เพิ่นนั่งถ่ายทำเลยว่ะ
ปู่ไม่โทรเรียกเนาะ
ครับ
เออก็นึกว่าไปไปสนใจแต่เลขสามตัวตรงๆเว้ย
<laughs>
หลวงปู่ก็เบิ่งอยู่
ครับผม <laughs>
เออโอ้ยมันเลขตัวเก่าบอกผู้ใดผู้ใดก็บ่บ่บ่
ครับ
มีแต่ปฏิเสธว่าตัวเก่าตัวเก่าน่ะนะ
แม่นครับผม
อืมงวดบางหันเนาะผู้ใดก็บ่อยากซื้อนำเนาะปู่ว่าตัวเก่าอืม
อืม นั่นแหละ แม่นมุ้ยผู้ใดอยากซื้อนำ บอกโยมแล้วก็บอกอีกโอ้ยอย่าสิไปเอาเถอะปู่มันเลขตัวเก่าว่าซั่น
เออ
อืมก็เป็นแนวทาง
เออเอาศูนย์สามนี่ล่ะว่าซั่น
อ๋อ ครับผม
เออมันก็เข้าจบเจียบัดแม่นบ่ล่ะ
เออครับผม อืม
ก็เลยได้แค่สองตัวคือเก่า
<laughs> บ่ได้
<laughs>
เลยบ่ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ปู่
แม่น
ครับผม
ถ้ามันมันเขาเอานำก็ห่วยก็สิบ่ได้พากันได้สามตัวอยู่บ่
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เป็นแนวทางเด้อค่ะท่าน
เออ อืม
ยังว่าได้อันได้ตะได้ตารางว่าที่ปูผลบ่ได้ว่าติ
แม่น แม่น
อืมครับผมอืมอืมเอาตารางเก่าแล้วเนาะปูเนาะ
เออเอาแต่ลางเอาแต่สองตัวเฮาก็รู้แล้วล่ะ
ครับ อ่ะอันนี้
โชคเฮาสามตัวยังบ่ทันได้เข้า
ครับปูบ่ตัดสองตัว
ก็สิเข้างวดนี้ล่ะมั้งเพิ่นเอามาให้ตั้งหกตัว
จังว่าปูบ่ตัดสองตัวไว้บ่ปู
สองตัวอีสานแนวใด
จักแล้วล่ะครับ
เขาบ่ตัดเก้าเก้า
อืมตัดเก้าเก้ากับ
เออกับเก้าสอง
เก้าสองที
เออเก้าหนึ่งเก้าสองนี่
เก้าหนึ่งเก้าสองบัดนี้อยู่ในนี้เพิ่นเพิ่นย้ำตั้งแต่สองตัวบ่ปู
อยู่นี่มันปกติแล้วเท่าที่เฮาทำได้ทำมาเนี่ยมันก็มีแต่สองตัวตลอด
ครับบ่มีข่าวสามตัวเทียนมาปูเนาะอืมอืมครับผมถึงว่าข่าวสองตรงนั้นนะปู
อืมบ่มี เออ
อืมอืมครับอืมข่าวสองตัวมาตลอดนะครับเอฟ
เออแต่ซุ่มเขาซื้อได้หลายเขาซื้อหลายซื้อได้เขายังซื้อเขายังได้หลาย
ซีไปตัด ครับ ให้ให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาสองตัวเนาะปูเนาะ
แม่น
อืมครับ
เออคันผู้ใดสามตัวก็แล้วแต่ว่าผู้ใดเอาหกตัวก็แล้วแต่เพราะว่างวดนี้เขามาให้หกตัว
ครับ แม่นครับปูอืมเอาเพิ่นให้ค่ากดเนาะปูเนาะ
เออ มันมาให้หกตัวแล้วก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิ
อืม
มีโชคแบบไหนเอาไปพิจารณากันเอา
ครับ ครับอืมอือฮึเพราะว่าให้เน้นลงไปสองตัว
อืม
ก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกเก้าเก้าหกเอาให้เอาไปตัดเอาครับ เอฟ ซี ครับเพราะเพิ่นบอกหกตัวเนาะ
อืม
จักสิตัดจังใดอืมอืมเอา
โทรศัพท์
ครับผม
พ่อสบาย
ครับเอาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ